สวัสดีครับผมคลิปนี้มาอัปเดตให้ชมครับกับกองปุ๋ยหมักที่ได้ทำไว้น่าจะหลายเดือนแล้วนะ ตั้งแต่ช่วงต้นฝนนะครับซึ่งก็ได้ เพาะเห็ดฟางลงไปก็ได้กินหลายรุ่นแล้วก็หมดเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๋ยหมักกองนี้เนี่ยใช้วัสดุหลักๆก็คือต้นกล้วยจากสวนนะครับแล้วก็มีปุ๋ยคอกแล้วก็มี รำหยาบแล้วก็มีกากน้ำตาล คลิปวิธีการทำก็ อัปเดตให้ชมหลายคลิปเลยนะครับก็ย้อนดูกันแล้วกันคลิปนี้มาติดตามผลให้ชมพร้อมกับคำถามที่ว่าดูอย่างไรปุ๋ยหมักใช้ได้หรือยังนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ การทำปุ๋ยหมักเนี่ยมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานถ้าจะให้ย่อยสลายแบบเป็นผงจริงๆนะ แต่คลิปนี้ผมจะนำไปใช้เลย สิ่งที่สังเกตได้อย่างแรกเลยก็คือปุ๋ยหมักของเราเนี่ย จะมีวัชพืชเกิดขึ้นนะครับก็คือมีหญ้าเกิดขึ้น อย่างเช่นกองนี้ก็จะมี ทั้งต้นมะละกอเล็กๆที่กำลัง แทงยอดขึ้นแล้วก็มี ต้นกล้วยเล็กๆด้วยนะครับแล้วก็มีเศษวัชพืชขึ้นประปรายอันนี้คือผ่านแล้วข้อที่1นะครับกระบวนการหมักค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแต่การย่อยสลายยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อย่างที่2ก็คือจะมีพวกสัตว์เล็กๆนะครับ ตัวนี้ปลวกเยอะเลยนะครับเข้ามาช่วยกันย่อยสลาย การย่อยสลายในกองปุ๋ยหมักกองนี้น่าจะผ่านมาประมาณสัก 3-4 เดือนนี่แหละก็ถือว่า 70-80% ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดค่า pH ดูว่ามันเป็นค่าที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับ ก็ใช้ pH meter วัดดูเครื่องนี้ไม่ต้องใช้แบตนะครับเสียบให้ขั้วอิเล็กโทรดเนี่ยจุ่มลงในกองปุ๋ยหมักเลยนะครับก็จะได้ค่าประมาณ6 ถึง 7นะครับค่านี้ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับนำไป รองพื้นหลุมนะครับแต่ถ้าจะหว่านลงแปลงผักเนี่ยก็ให้ย่อยสลายมากกว่านี้ก่อนอันนี้ผมโอเคละจะนำไป รองพื้นหลุมปลูกในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ขุดหลุมเตรียมแล้วครับก็เอาปุ๋ยหมัก ที่หมักไว้ค่า pH ประมาณ 6-7 เนี่ย 6.5 ถึง 7 เนี่ยไปใส่เลยนะครับใส่ผสมกับหน้าดินนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็คือไม่เกิดความร้อนแล้ว สามารถนำไปใช้ได้เลยค่า pH ก็คงที่นะครับประมาณ 6-7 ประมาณนี้แหละ ก็สามารถปลูกอะไรได้ทั้งหมดเลยพริกมะเขือไม้ผลไม้ยืนต้นก็ได้นะครับหลักสังเกตอย่างแรกคือต้องมีวัชพืชเกิดขึ้น 2 ก็มีสัตว์เล็กๆ เข้าไปช่วยกันย่อยสลายอย่างที่ 3 ก็คือค่า pH นะครับอย่าลืมวัดด้วย หรือถ้าใครไม่จำเป็นต้องวัดก็ได้นะ ขอให้เห็นวัชพืชเกิดขึ้น แล้วก็ดูการย่อยสลายว่ามันโอเคไหมมัน 60-70% หรือยัง แต่ที่ผมดูในกองนี้เนี่ยที่เขี่ยๆดูก็พอใจแล้วครับ ก็สามารถนำไปปลูกพืชได้เลย เพราะว่าทำน่าจะช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละ คลิปนั้นออกให้ดูอยู่นะครับ วิธีการทำก็ถือว่าอัปเดตให้ชมครับ กับข้อสงสัยที่ว่าดูอย่างไร ปุ๋ยหมักพร้อมใช้หรือยังหากใครทำไว้ตั้งแต่ช่วงที่ผมทำออกคลิปใหม่ๆก็กระบวนการย่อยสลายก็น่าจะเป็นแบบเดียวกันนี่แหละก็สามารถนำไปใช้ได้เลย ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังสำหรับคนทำเกษตร สวัสดีครับ